โดนัลด์ ทรัมป์และทั่วโลกร่วมถวายความอาลัยสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาที่การประชุมสุดยอดอาเซียน ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐได้กล่าวถวายความอาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระพันปีหลวง ในช่วงก่อนการลงนามสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วยนะคะว่า So before I begin, I want to extend our deepest condolences to the Prime Minister Anutin as well as His Majesty the King of Thailand and the entire nation on the passing of Her Majesty Queen Sirikit, the Queen Mother, a beautiful, incredible woman who is so respected all over, all over, all over the world, actually respected. I know the people of Thailand will remember her forever as the embodiment of dignity, kindness, and grace. This just happened, but this is a woman who's so loved and respected. Today we honor the memory by bringing the blessing of peace to the nation she dearly loved. ก่อนอื่นผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อนายกรัฐมนตรีอนุทิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และชาวไทยทุกคน ต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชินีผู้สิริโฉมและทรงคุณค่าทรงเป็นที่เคารพรักของผู้คนทั่วโลก ผมรู้ว่าพสกนิกรชาวไทยจะจดจำพระองค์ไว้ตลอดไปในฐานะตัวแทนของความสง่างาม ความเมตตาและความมีศักดิ์ศรี เรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้น แต่พระองค์ทรงเป็นที่รักและเคารพอย่างแท้จริง วันนี้เราขอร่วมสดุดีและรำลึกถึงพระองค์ โดยอธิษฐานให้สันติภาพจงบังเกิดแก่ประเทศชาติที่พระองค์ทรงรักยิ่ง นอกจากนี้ Associated Press พาดหัวว่า Thailand's Queen Mother Sirikit has died at age 93 สมเด็จพระพันปีหลวงของไทยสวรรคตสิริพระชนมพรรษา 93 พรรษา สมเด็จพระพันปีหลวงทรงดูแลโครงการช่วยเหลือประชาชนในชนบท ส่งเสริมการอนุรักษ์หัตถกรรมพื้นบ้านและคุ้มครองสิ่งแวดล้อม วันที่ 12 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพของพระองค์ ถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติ พระราชกรณียกิจของพระองค์มีตั้งแต่การช่วยเหลือผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาไปจนถึงการอนุรักษ์ป่าไม้ The Guardian พาดหัวว่า Thailand's Queen Mother dies at 93 after more than a decade out of the public eye. สมเด็จพระพันปีหลวงสวรรคตแล้วหลังทรงเว้นจากการปรากฏพระองค์ต่อสาธารณะมานานกว่าทศวรรษ